ยินดีกับรักครั้งใหม่ รู้ไหมเธอน่ะเปลี่ยนไปมากเลย ดีใจที่ครั้งหนึ่งเคยได้ไปกันมาในทุกช่วงเวลา วันนี้ได้เห็นเธอเปลี่ยนเพื่อเขา ในสิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนให้กับฉัน พอเข้าใจว่าใครสำคัญ เธอคงให้กันโดยไม่ต้องขอ กีตาร์ดีกว่า โอ้ ในที่สุดนะครับโงกุลก็ได้มาอยู่กับเราแล้ว น้องโงกุลอยู่ตรงนู้น ขอบคุณทุกคนมากเลยวันนี้ทำงานเหนื่อยมาก เดี๋ยวนะ ดีใจที่ครั้งหนึ่งเคยได้ไปกันมาในทุกช่วงเวลา วันนี้ได้เห็น วันที่เรารักใคร เห็นเลยว่าต้องพยายามเท่าไร ข้ามอะไรด้วยกันมาตั้งมากมายบางอย่างก็ยากที่จะปรับรับมันไม่ได้ จนวันที่ต้องโชว์ก็พบว่าเองที่ยังค้างคา โลกใบเดิมของฉันก็ยังหมุนหา เหมือนยังรอเวลาอยากกลับมาแก้ไข ทำความเข้าใจ ว่าเรานั้นคงเปลี่ยนใครไม่ได้ จนเป็นบทเรียนจากใจให้ได้เรียนรู้จนเจออีกครั้งเพิ่งเข้าใจ ยินดีกับรักครั้งใหม่รู้ไหมเธอน่ะเปลี่ยนไปมากเลย ดีใจที่ครั้งหนึ่งเคยได้มากันมา ในทุกช่วงเวลา วันนี้ได้เห็นเธอเปลี่ยนเพื่อเขา ในสิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนให้กับฉัน พอเข้าใจว่าเคยสำคัญเธอคงให้กันโดยไม่ต้องขอ วู้ฮู้สวัสดีครับ อู้คนดูเยอะมาก ดูเป็นล้าน ขอเพลงไหม ว่าโดนยิงเพชร พี่อู๋หวัดดีค่ะหวัดไม่ดีนะทุกคนนะ พี่แผนยังไม่ร้องเลยรอคนเยอะก่อนไง คนยังไม่เยอะเลย มาแล้ว สนุกกับเธอไปเมื่อไรไม่ทันได้ตั้งตัวผิดที่เพ้อคิดไปเองและเธอมันยังชั่วว่าที่ที่ออดบางครั้งว่าที่มากอดวันนั้นมันคงไม่มีผลกับใจผิดแผนเสียแล้วนี่เธอทำอะไรทำไมถึงหลงเธอได้ขนาดนี้ไม่ได้เตรียมใจมาก่อนแค่ว่าใจมันบอกว่าคนคนนั้นคือเธอผิดแผนฉันแล้วคิดถึงเธอตลอดไม่คิดเลยว่าจะได้ขนาดนี้พอได้ลองมาทบทวนก็ฉันจะรู้ตัวตกหลุมรักเธอไปแล้วดีให้ตาย ทั้งหมดมันผิดแผน Didn't have for this plan จากคนสนิทกลายเป็นที่อยากมาเป็นแฟนแต่ไม่คิดจะทบทวนฉันก็คงไม่รู้ตัวเธอนี่มีผลกับใจ ทั้งหมดมันผิดแผน All this plan จากคนสนิทกลายเป็นอยากให้เธอมาเป็นแฟนเธอไม่ได้ทบทวนฉันก็คงไม่รู้ตัวตกหลุมรักเธอไปแล้วดีตาย เหนื่อยไหมเหนื่อยมาก Lost Star แหลก กูชอบเพลงแหลกมากเลยอ่ะ ครั้งแรกเลย กูอยากร้องเพลงนี้ด้วย โอ้ ทุกคนเป็นไงสบายดีไหมครับ คิดถึงผมหรือเปล่า What? Oh my god. No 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 1 2 3 4 5 โอ้ oops โอเค Kickstart me and my broken heart. All needs a little love in my life. All needs a little love in the dark. A little about hope in my kickstart. Me and my broken heart. Yeah. Shotgun and to my heart you got one. Tear me apart and then some. How do we call this love? Ooh, I try to run away, but your eyes tell me to stay too why. Why do we call this love? Ooh, it seems like we've been losing control.
Somebody tell me I'm not alone when I say all needs a little love in my life. All needs a little love in the dark. A little power in my kickstart. Me and my broken heart. A little, little love in tonight. Hope I'm not falling apart. A little more hope in my kickstart. Me and my broken heart. Yeah. มองแล้วรู้สึกตาไปเดิมคือไง อู้ไม่ไม่ดีหรอ เกิดอะไรขึ้นกับไม้อ่ะ ไมค์มันเป็นไงครับ วันนี้เหนื่อยมาก เหมือนจะป่วยเลยอะ ไม้ตาแดงน่าจะเป็นเพราะว่า อันนี้มากกว่านะ มันแดงหมดเลยทั้งตัว เฮ้ยหรือตาแดงจริงวะเนี่ย สะดุดกับเสียงหาย อ๋อ เอาใหม่ Seven Seven จองกุก Seven จองกุก Revving the โอ้โหกีตาร์ยากมาก Revving the world Shut up คีย์ไหนวะ It's the way you are มันอะไรวะ You are the one that to You are the one that to keep me right. So there's one night after night I'll be loving you right, right. Rip up the world on your shoulders. I kiss you is to ease your mind. I'ma be forever to you. I take my hands to trace your lines. It's the way that we can ride, it's the way that we can ride. Think I met you in another life, so break me in another time. ใช่ไหมใช่ไหม You're ever on to get me right.
So this one night after night I've been loving you right. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday week. Monday, Thursday, Wednesday อะไรวะ Thursday, Friday, 7 days a week. Every hour, every minute, every second, you the night after night I've been loving you right 7 days a week. You love the night and you jump right in. Allow me, I'm offering. Show you what devotion is. Deep in the ocean deep. ไม่ใช่แหละ วู้ พี่แผนเพิ่งร้องไปตะกี้เอง เดี๋ยวรออีกรอบนึงนะ มวยนี่ค่ะ <laughs> เพลงใหม่ผมปะล่ะ เพลงใหม่ผมปะล่ะผมเล่นให้ฟัง นี่ไงนะ ต้องแกะคอสดแน่เลย one one two three ไม่ใช่ อันนี้แล้วกัน Born Again Born Again อุ้ยขอบคุณครับอู้อู้天呐，谢谢。在上海没什么呀，我太坏了。嗯，晚上好。Oopsie daisy, something like a Oopsie daisy, 很开心啊，在上海。นี่ ช่วงนี้ไม่เล่นกีตาร์รู้สึกฝีมือการเล่นกีตาร์คือ drop ลงมาก แบบมากแบบมากอ่ะ อ๋อ ขอบคุณครับ Had if I had ไม่ใช่ นะ ไม่นะอ๋อ อ้าว If I had to live my life without you near me, the day would all be empty. The night would seem so long. With you I see forever oh so clearly. I might have been in love before, but I never felt this strong. Our dreams are young and we both know they take us where we wanna go. Hold me now, touch me now. I don't wanna live without you. Oh, nothing gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I never ask for more than your love. Nothing gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The world might change my whole life thought, but nothing gonna change my love for you. ชอบไหม เป็นยาใจทุกคนนะครับ ละลายเหรอ ละลาย คือมันลองยากนะอันดับแรกเลยละลายอ่ะเรามาทำให้มันลองง่ายกันไหม ก่อนอื่นหาละลายต้าห์อู๋กัน มา ลองยากมากเลย ขอบคุณครับ ให้รู้ว่าโลกเรามันยังคงร้อนไม่พอให้เธอพอใจ ให้ก็ที่เธอทำยิ่งดันให้องศามันยิ่งเพิ่มขึ้นไป ถูกใจที่และสายตาที่มองมาทำฉันแทบจะคลั่งตาย พยายามเท่าไร ต้านทานเธอไม่ไหว อุณหภูมิหัวใจ ควบคุมไม่ได้แล้ว เธอทำฉันร้อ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 นข้างในหัวใจ เปลี่ยนคีย์ดีกว่า เธอทำฉัน ร้อน ร้อนข้างในหัวใจ ร้อ และให้ใจละลาย เธอทำฉันร้อน ร้อนเกินจะดื้อหัวใจ ลุกร้อนจนให้ลุกเป็นไฟ ลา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  เฮ้ยวุ่นวายไปไง ปั่นป่วนใจทั้งวันทั้งคืนมีฉันนั้นไม่พักเลยแล้วรู้ว่าเต้นไม่เคยเป็นอย่างนี้ ก็ไม่แน่ใจ ที่มันไหลไม่รู้มันว่าจะฉันนั้นมีหรือว่าฉันนั้นละลายจนไม่เหลือ ทำอย่างนี้ได้ไงมันก็จะไม่ไหวร้องไฟจะย้อนคืน พยายามเท่าไร แต่ทางเธอไม่ไหว อุณหภูมิหัวใจ ควบคุมไม่ได้แล้ว แล้วโอ้โหเสียงแล้ว เธอทำฉันร้อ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 นในหัวใจ ร้อนร้อนให้ใจละลาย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 เธอทำฉันร้อนร้อนร้อนก็จะเรื่องหัวใจ ลูกเราฉันนี่ลุกเป็นไฟ ลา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 ร้อนตัวไม่กลัวก็เพราะไม่ตัวใจถูกเธอแผดเผา Yeah but I เขาละลายมาเผาได้ตามต้องการอยากจะเริ่มตรงไหนให้เธอเลือกเอาแต่จะไม่ใช่แค่ฉันที่โดนแผดเผา เธอทำฉันร้อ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 นในหัวใจ ร้อนร้อนเลยจะละลาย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 เธอทำฉันร้อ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 นข้างในหัวใจ ร้อนร้อน แม่ ร้อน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 ข้างในหัวใจ ลูกเราฉันให้ลุกเป็นไฟ ลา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 ร้อนเลยไม่กลัวก็เพราะมีตัวใจถูกจะแผดเผา จบแล้ว Bodyguard Bodyguard โดโตอะไรเดดดดอะไรเดดดอะไรเดดดอะไรเด
เพลงนี้ดีกว่า
อืม Baby, take my hand, and I want to be your husband, 'cause you เอาใหม่ Baby, take my hand, and I want to be your husband. You tell me I'm your Iron Man. โอเค Baby, take my hand, and I want to be your husband. You tell me I'm your Iron Man, and I love you 3000. Baby, take a chance, 'cause I want this to be something straight all over Hollywood movie. Season and there in your heart got away, and all I can think just where is the ring? 'Cause you know on the eyes, together moment will pass. I can see it in your eyes. Just take me by surprise. All my friends, they tell me the same. You're planning to get on one knee, but I want it to be out of the blue. So make sure I have no clue when your eyes, baby, take my hand, and I want to be your husband. You tell me I'm your Iron Man, and I love you 3000. Baby, take a chance, 'cause I want this to be something straight all over Hollywood movie. Now we having dinner. พอละ อู้ Say you wanna go. Why don't you stay? 怕你飞远去，怕你离我而去，更怕你永远在这里，每滴泪水。ยังครับ แมวจะไม่ได้อยู่บ้านนี้ forever แมวจะไปอยู่บ้านแมว แมวจะ forever บ้านแมวครับ แมวจะ forever เป็นบ้านแมวนะครับ มันจะมีความสุขที่นั่น เต้นผิดแผนดีกว่า นี่
อยู่ดีมันก็เกิดหวั่นไหว ส่งยิ้มไปให้เธอได้ไง แอบมีใจให้เธอไปโดยที่ไม่รู้ เวลาที่เธอนั้นแอบมอง ในตอนที่มีแค่เราสอง มันทำให้เกิดอาการเล็กๆ You make me fall in love with you. สนิทกับเธอไปเมื่อไรไม่ทันได้ตั้งตัว ผิดที่เผลอคิดไปเองหรือทำเป็นอย่างชัวร์ว่าที่ที่หยอดบางครั้งที่เธอมากอดวันนั้นมันคงไม่มีผลกับใจ ผิดแผนซะแล้วนี่เธอทำอะไรทำไมถึงหลงเธอได้ขนาดนี้ ไม่ได้เตรียมใจมาก่อนแค่ว่าใจมันบอกว่าคนคนนั้นคือเธอผิดแผนฉันแล้วคิดถึงเธอตลอดแต่ไม่เคยคิดว่าจะขนาดนี้พอได้ลองมาทบทวนกว่าที่ฉันจะรู้ตัวตกหลุมรักเธอไปแล้วดีให้ตาย
ตอนแรกแค่คิดว่า we just close แต่ว่า unbelievable ก็จะทำให้รู้สึกวันละนิดจนมาวันนี้แล้ว I need you most now เธอไม่คิดอะไรไปได้ยังไงอะพอตอนนี้ ดูตัวเองสิคนอะไรทำไมน่ารักอย่างนี้ Please don't get me wrong all these feelings ไม่มีปลอม รู้ตัวเองอีกทีก็เอาแต่ไปฝันทุกทีที่นอนพร้อมแล้วนับจากนี้ฉันจะไม่ทำให้เธอต้องร้องเพื่อเธอแล้วให้ทำอะไรก็ยอม
สนิทกับเธอไปเมื่อไรไม่ทันได้ตั้งตัวผิดที่เผลอคิดไปเองและยังไม่ทันชัวร์ว่าที่ที่หยอดบางครั้งที่เธอมากอดวันนั้นมันคงไม่มีผลกับใจ
ผิดแผนซะแล้วนี่เธอทำอะไรทำไมถึงหลงเธอได้ขนาดนี้ ไม่ได้เตรียมใจมาก่อนแค่ว่าใจมันบอกว่าคนคนนั้นคือเธอผิดแผนฉันแล้วคิดถึงเธอตลอดแต่ไม่เคยคิดว่าจะขนาดนี้พอได้ลองมาทบทวนกว่าที่ฉันจะรู้ตัวตกหลุมรักเธอไปแล้วดีตาย
แผน Then have all this plan จากคนสนิทกลายเป็นอยากให้เธอมาเป็นแฟนถ้าไม่ได้ทบทวนฉันก็คงไม่รู้ตัว ว่าเธอนั้นมีผลกับใจ
ทั้งหมดนั้นผิดแผน Didn't have this plan จากคนสนิทกลายเป็นอยากให้เธอมาเป็นแฟนจะไม่ได้ทบทวนฉันก็คง
ไปแล้วนะ
ว่าเธอไม่มีผลกับใจ ผิดแผนซะแล้วนี่เธอทำอะไรทำไมถึงหลงเธอได้ขนาดนี้ ไม่ได้เตรียมใจมาก่อนแค่ว่าใจมันบอกว่าคนคนนั้นคือเธอ
แผนฉันแล้ว
บ๊ายบายทุกคน คุณนายนะครับ หวานอัน